ร่องน้ำหมากค่ะ มันตกนะคะ อยากให้มันขึ้นมานิดนึง โดยปกติแล้วก็คือใช้พลาสเตอร์แปะโอ้มันเกินคาดอะค่ะ เกินคาดที่คิดไว้หน้าเราเปลี่ยนเลยอะต้องใช้สกอตเทปติดอย่างนี้แล้วอะโอ้โหแบบ Amazing
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับหมอเซนนะครับที่ The Hourglass Clinic นะครับก่อนอื่นอยากให้พี่เอกลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ากังวลเรื่องของรูปหน้ายังไงบ้างครับ
ก็ร่องน้ำหมากค่ะ มันตกอะค่ะ อยากให้มันขึ้นมานิดนึง โดยปกติแล้วก็คือใช้พลาสเตอร์แปะ
ตอนนี้ก็เราไม่อยากจะพึ่งพลาสเตอร์แปะแล้วเนาะอยากให้มันดูกระชับขึ้นนะครับวันนี้นะครับพี่เอ๋นะครับก็เลยตัดสินใจนะครับมาทำโปรแกรมร้อยไหมยกกระชับโดยใช้ไหม
ใช่ค่ะใช่
Signature Lift นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจาะลึกที่ปัญหาก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับหลักๆที่พี่เอกกังวลชั้นผิวตรงนี้นะครับที่เริ่มไม่ค่อยกระชับนะครับเลยทำให้เห็นแบบเรื่องของร่องน้ำหมากชัดนะครับเลยทำให้แบบต้องใช้แบบเทปแปะตลอดนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการแก้ไขนะครับโดยเย็บนะครับกระพุ้งแก้มตรงนี้ขึ้นไปเนาะนะครับเพื่อให้ผิวกระชับขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีกสาเหตุหนึ่งนะครับคือเรื่องของหน้าแก้มที่เริ่มทรุดตัวลงเนี่ยพอหน้าแก้มเขาเริ่มทรุดตัวลงเนี่ยจะทำให้ผิวบริเวณนี้เนี่ยหล่นลงมานะครับแล้วก็ยิ่งมาทับบริเวณตรงแก้มล่างทำให้แก้มล่างยิ่งมีปัญหาหนักขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้หมอก็จะต้องทำการยกขึ้นไปด้วยนะครับทำหน้าแก้มใหม่นะครับให้หน้าแก้มเนี่ยดูมีหน้าแก้มมากขึ้นดู กระชับขึ้นนะครับไม่กดตรงบริเวณนี้ลงมาเนาะรวมถึงยกมุมปากด้วยนะครับเพื่อให้ผิวบริเวณนี้กระชับมากที่สุดนะครับหลักๆนะครับวันนี้เราจะแก้ไขปัญหา2โซนหลักนะครับก็แก้มบนแล้วก็แก้มล่างเพื่อให้ผิวบริเวณแก้มบนนะกระชับขึ้นไม่มากดบริเวณแก้มล่างเพื่อให้แก้มล่างเนี่ยดูตึงกระชับแล้วเห็นกรอบหน้าชัดขึ้นนั่นเองครับ ครับเราก็ได้ทำการร้อยไหมนะครับเสร็จไปแล้ว1ด้านนะครับใบหน้าด้านนี้ยกขึ้นแล้วเนาะร่องน้ำหมากร่องแก้มที่ตอนแรกลึกๆพับๆเนี่ยจางและมีหน้าแก้มยกขึ้นมามุมปากยกนะครับแก้มล่างที่แบบห้อยๆก็หดกลับเข้าไปกระชับขึ้นตบเข้าไปให้เลยนะครับ ครับเราร้อยไหมนะครับเสร็จไปแล้วนะครับ2ด้านเนาะจะเห็นได้ว่าเนี่ยใบหน้าเนี่ยเหมือนอายุเด็กลงหลายปีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวถามพี่เอ๋นิดนึงว่าการร้อยไหมครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ได้มองว่ามันจะได้ขนาดนี้ พี่มองก็แค่ว่าเก็บตรงนี้เฉยๆ แต่ผลออกมาหน้าพี่เรียวเรียวกับตอนสาวๆเลยนะ แก้มก็ไม่มีไง เพราะว่ารูปลักษณ์ของเราเป็นคนที่แก้มนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
แต่นี่ก็โกยมาอยู่ตรงนี้ได้กลายเป็นคนมีแก้มอ่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งในชีวิตก็ไม่เคยมีแก้ม เกินคาดเลยอะเกิน 100% กับที่ตั้งใจมานะ
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากพลิกรูปลักษณ์เนาะ ลดอายุใบหน้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาปรึกษานะครับโปรแกรมร้อยไหมยกกระชับที่The Hourglass Clinic นะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกับแอดมินทาง Facebook Page ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมหมอเซนและพี่เอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ